นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย จะไม่ขอวุ่นวาย ตามสบายเถิดนงพงา ไม่มีอะไร มอบให้ในวันวิวาห์ ขอให้โชคดี
ไปนำหา
ขอ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ลาด้วย เส
เจ้าขอีงผลงานเพลงจดหมายฉบับสุดท้าย
ยง ดี
น้ำตาคนเลว และก็หลายๆผลงานเพลง ที่สร้างชื่อให้เกษมคมสันต์ครับ อยู่แถว ปทุมธานี ครับบริษัท Workpoint Studio บริษัท Workpoint Studio ครับ นี่คือซอย เปรมประชากรนะครับ กำลังไปหมู่บ้านฟอร่าวิว
นั่งมองดูฟ้า มุมหนึ่งที่ในเมืองใหญ่ จากบ้านห่างแม่มาไกล
ถึงแล้วครับหมู่บ้านฟอร่าวิว วัดเปรมประชา
เอาใจเข้ามาสู้ งาน เหนื่อยหนักแค่ไหน สองมือของลูกจะไม่เกียจคร้านเพื่อหวังเก็บเงินสร้างบ้าน
หมู่บ้านครับ
รออีกไม่นานแม่จ๋า ยามใดเหนื่อยล้าห่วงหาลูกคิดถึงแม่ เป็นห่วงขาดคนดูแล
ครับมาฮอดบ้านพี่เกษมคมสันต์แล้วนะครับนี่ครับอยู่เขต
หัวใจของลูก ทุกคน
จังหวัดปทุมธานีครับโอ้หมู่บ้านฟอลาวิวนะครับมื้อนี้โอ้มาเยี่ยมมายามนะครับ นะครับแล้วมาพี่น้องตามเข้ามาครับเข้ามาในบ้านโอ้ย อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนบ่ได้มาโดนบ่ได้มานาน ประมาณเกือบ10 ปีนะครับบ่ได้มาเยี่ยมบ้านพี่เกษมคมสันต์นะครับทางไหนเนาะ อยู่บ่เนาะขวัญเขาขวัญเขา ว้าโอ้สวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้มาจากไหนมาจากไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมไปจักหน่อย
เอาสบายสบายเนาะ
สบายสบายโอ้ย
เชิญครับเชิญครับไปโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับ
อ่ะ เดี๋ยว ครับผมได้นี่ครับเอานี่มา มอบมาเยี่ยมยามพี่เสียมนะครับผมกับเสียมคมสันบ่มีหยังมาให้เอาโอ้ยนี่ครับกินสกอตเนาะ
โอ้มาแต่ใจก็โอเคแล้ว
มาเยี่ยม เห็นข่าวว่าบ่สบายนะครับช่วงหนึ่งบ่สบาย เนาะ
ตอนนี้ก็พอสบายอยู่
เอาบ่โอ้ยยังครับเอามาเยี่ยมมายามบ่สบายนะครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
โรคประจำตัวหลายๆอย่างเอานี่เอาบกม่วงมาจากพูนสุรินทร์มาฝาก
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็อันนี้ จากกลางดงปลาสมครับหมูยออันนี้
โอ้
เห็ดบด เฮ็ดบทสำราญบุหลาบส่งไปต่างประเทศ
โอ้นี่ เห็นอยู่ในเฟซส่งต่างประเทศ
แม่นะครับ
มื้อนี้มาส่งมาทุ่ม
ลงมาทุ่ม
นี่แหละครับผู้ใด เวลาเพลงสนใจเฮ็ด นะครับเฮ็ดแห้งเนาะ
เฮ็ดบทแห่งเฮ็ดบทแห่งเฮ็ดกระด้างนี่แหละ
เฮ็ดบดแห้งนะครับก็สามารถสั่งได้เด้อทั้งเพจทั้งอย่างมีบ่
ครับครับได้ครับ
โอ้ของแท้เลยนะครับหายากหายาก
ส่งไปต่างประเทศนะครับอ่ะครับของฝากของต้อนพี่โอ
ขอบคุณครับขอบคุ้ณครับมาไปเชิญเข้าบ้านครับ
ยเนาะ ครับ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 อ่ะไป มาทีมงานเฮาครับ
มาเชิญครับ
กำลังรับชมช่องสำราญบุญลาภ Channel นะครับมาเยี่ยมพี่เกษมคมสันต์ครับ
เชิญครับ
เจ้าของผลงานเพลงดังหลายๆเพลงครับลูกทุ่งนักร้องชื่อดังครับ
เอ๊ะเมื่อกี้ไอ้วัดดีแฟนเพลงไง <laughs> วัดดีแล้ววะ โอ้ย
โอ้ยคนเขาโรงเรียนบ่ครับ
ลืมมาเชิญครับเชิญครับ แซ่บเนี่ย
แจ่วบองบ่ เอาแจ่วบองเฮาดีกว่าบ่
เอาไปแล้วก่อนไปก่อนนั่นแหละ
มัน
ครับมีรักแฟนเพลงครับตอนนี้ครับอยู่กับพี่เกษมคมสันต์ อยากรู้ว่าคุณพี่เกษมคมสันต์ไปจังไหนมาจังไหนคือได้มาเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับเริ่มจากแรกเลยตั้งแต่ อยู่บ้าน เกิดเมืองนอนเอาบอกบ้านเกิดเมืองนอนก็เนาะถิ่นภูมิลำเนาครับอยู่ไสครับ
ครับผมเป็นหนุ่มบุรีรัมย์นะครับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ ครับ
นะครับปุระก็อยู่ใต้จังหวัดทางปุระอีสานใต้ก็ความฝันก็อยากเป็นนักร้องละ ก็ไปหาประกวดนะครับให้แมวมองได้เห็นแบบเห็นแวว
อืม ครับ ครับ
จนสุดท้ายก็ได้ประกวดแนวเสียงของพี่มุสิต
ครับ
นะครับพี่มุสิตกับสอยนะก็ได้ที่3 ทั้งชั่วก็เลยเอาไปฝึกเอาไป
ได้ที่สาม
เดินสายกับพี่มุสิต
ครับ
เอาว่าเป็นคุณคือมันเป็นเขาเคยเห็นกันอยู่ในวงอยู่มั้ง
นี่ขนาดได้ที่สามนะครับ บริษัทชัวริโอเพิ่นเอื้อนโตเข้าไปคนในที่หนึ่งที่สองกะบ่ได้เอื้อนโตเข้าไป
ครับ ครับ
เอื้อนคนที่สามเข้าไปนะครับที่ชนะเลือดคนที่สามนะครับ
ก็ถือว่าเป็นบุญของเขา
ครับ
จริงๆแล้วตามกติกาก็คือจะเอาคนที่หนึ่ง
ครับ
ไปเป็นนักร้องก่อนแต่คนหนึ่งอะติดตอนแรกกับคนหนึ่งกับบ่สะดวก
ครับ
บ่สะดวกกับมาคนที่สองต้องมาคนที่สองกับคนที่สองก็รับราชการ
ครับ
ก็บ่สามารถที่จะมาใช้ชีวิตแบบลุยๆได้
ครับ
ก็เลยตกมาถึงอ้ายนะก็ถือว่าเป็นบุญวาสนา
ครับผม
ครับผม
ตอนนั้นประกวดแนวเสียงมิวสิกจัดขึ้นอยู่หม่องใดครับ
ตอนนั้นส่งเทปไปประกวดเอาคือจากทั่วประเทศเลยเด้
ครับ
ตอนสมัยก่อนก็เป็นอัดไซเทปคาสเซ็ตตรงมากอะที่มีคณะกรรมการของบริษัท
ครับ
คัดเหลือ14คนแล้วก็ไปประกวดง่ายญี่ปุ่นละอยู่ฟาร์มจระเข้
อื
ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ
มครับ ครับสมุทรปราการฟาร์มจระเข้เนาะ
ครับผมก็ ครับ
ครับตอนนั้นเป็นยุคที่พี่มนต์สิทธิ์กำลังโด่งดัง
โอ้สุดยอด
โอ้โหที่สุดนะฮะ ไปสิบูจากเพลงของเพิ่นเนาะนะครับหัวหน้ามนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับตอนยุคนั้นเพลงขายควายช่วยแม่
แมน
ผู้ผิดหวังสั่งนางเนาะครับเนาะ
แมนครับ
ตอนยุคพี่เกษมคมสันเนี่ยร้องเนี่ย เพลงชุดได้ดังครับตอน
ขายควาย
ขายควายช่วยแม่
ชุดแรกเลย ยืนมองควายขาน้ำตาไหลปี
อืมครับ
มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคือถือว่าเป็นครูบาอาจารย์และก็เป็นไอดอลเป็นพี่ชาย
ครับ
นะฮะที่ให้เราได้มีความฝันนะฮะมี บุญวาสนาได้มายืนอยู่หน้าเวที
อืม ครับนี่คือจุดเริ่มต้นของพี่เกษมคมสันนะครับจากการก้าวมาเป็นนักร้องในวงของบริษัทชัวริโอมาจากการประกวดร้องเพลงหลังจากประกวดร้องเพลงแล้วบริษัทชัวริโอเอิ้นโตเรียกโตเข้าไป
เป็นลูกวงไปฝึก อย่างนะประสบการณ์
ครับ
นะฮะฝึกการร้องฝึกใช้ชีวิตแบบระกำลำบากนอนกลางดินกินกลางทรายเพราะว่าพวกเขาก็เป็นเด็กน้อยบ้านนอกอะมีแต่เสื้อผ้า
อืม ครับ
เขาก็ต้องมึงนิสัยว่านิสัยดีบ่ความอดทนเป็นยังไงก็ร้องเพลงเป็นยังไงเขาก็ต้องให้ไปฝึกตรงนั้น
ครับ ไปฝึกในช่วงของการเดินสาย
บ่ได้ง่ายถึงคือซุมื้อนี่ได้เป็นนักร้องอ่ะ
ฝึก แม่นครับ โอ้ยแต่กี้ลำบากแล้วเนาะ
ไปขนสังกะสีไปขายบัตรไปร้องเพลงก่อนหัวหน้าคืน
เออ น่า
หลังจากนั้นก็ไปนอนวัดนอนว่านอนโรงเรียน
ครับ
ตามสภาพครับ
เออแม่นแม่นครับแต่กี้เนาะไปเป็นหวดคอนวอยไปแบกเหล็กหามเหล็ก
แมน
นะครับแล้วก็ไป หลายอย่างหลายแนวแล้วก็
แล้วแต่เขาที่ใส่
ไปอาบ แม่นครับการอยู่การกินการนอนก็บ่สะดวกสบาย
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นอาชีพที่เดินสาย ในด้านบันเทิงเนาะ แล้วบัดนี้ครับหลังจากไปเดินสายแล้วบัดนี้มาเข้าห้องอัดเนาะ จากอัลบั้มชุดแรกครับ คือชุดหยังครับ
เกี่ยวก้อยเด้ไอ้
อ้อเกี่ยวก้อยก่อน
บ่เป็นไอ้ชุดเดียวไอ้จดหมายท้ายเก็บไถ่ขึ้นล้านบ่แมนจริงๆนะคนคิดว่าไอ้ออกเทปชุดแรกก็คือชุดเก็บไถ่ขึ้นล้าน
ครับ
จริงๆแล้วก็คือชุดเกี่ยวก้อยลอกกับพวก นักร้องศิลปินรุ่นพี่ที่เขามีชื่อแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยน้องฝนธนสุนทรพี่ดำรงวงทองน้องอภรณ์แหวนเพชร
ครับ
คือว่าไอ้นี่เป็นนักร้องใหม่เขาก็ต้องเอารุ่นพี่นี่มาดึงครับมาดึงเพื่อว่าให้เวลาเพลงคือเปิดตัว
ครับ
นะครับได้ลองเพลงคู่กับน้องฝนกับน้องอภร
อืมครับผม พี่น้องได้เห็นบ่ครับทางทีวีนะครับหลายปีที่แล้วนะครับเพลงที่ ครูเพลงเกี่ยวก้อยที่ แฟนเพลงจำหน้าจำตาพี่เกษมคมสันได้ก็คือเพลงนกเขาคูรักเพลงนี้เนาะ นะครับนกเขาคูรัก
ร้องกับน้องอภรแหวนเพชรนะครับ
อภรณ์แหวนเพชรโอ้แจ้งเกิดนะครับว่าโอ้นักร้องใหม่จากค่ายชัวริโอโอ้เกษมคมสันหล่อเหลาออกการหน่วยการเสียงก็ดีเนาะ
โอ้ยสมั ยก่อนก็รออีกนี่แล้ว
<laughs> รอลอยลีครับ
แต่ซุมื้อนี้เฒ่าแล้ว
ตามวิไว้ตามไว้ว่าเป็นหยังครับยังรอคือเก่ารอคือเก่าจากเกี่ยวก้อยเพลงครูบัดนี้บริษัทจูดิโอก็เลย
ครับครับครับ
ออกเพลง อัลบั้มเดี่ยวชุดเดี่ยวชุดแรกครับผม
ชุดเดียว ครับ เก็บไทยขึ้นล้าน
เก็บไถขึ้นล้านพี่น้องโอ้ยเอาจักหน่อยนะครับผม
ความรู้พอเพียงแค่ชั้นป.4 ทำนามานานหลายปี ส่งลูกนี้เรียนวิทยาลัย พ่อเรียนมาน้อย ใช้แรงทำงานเหมือนควาย กลัวลูกต้องจับหางไถ จึงส่งให้ ลูกมีวิชา โปรดิวเซอร์อยู่ไส
สุดยอดครับ
ไทยมิวสิกเนี่ยคุณๆอ่ะเหมือนคือยังโปรดิวเซอร์ได้เนี่ย
เพลงนี้ครับสุดยอดนะครับเก็บไถขึ้นลานเป็นบทเพลงเกี่ยวกับลูก
ครับ
มีความกตัญญู
ครับ
เรียน จนได้สำเร็จเป็นครูนะครับ
ครับ
จำได้ว่าไปถ่าย MV ถ่ายมิวสิกวิดีโออยู่ที่
อำเภอชุมแพ
ผู้แช่ขอนแก่น
และก็ได้นักร้องหมอลำชื่อดังตอนนั้นร้องสำราญบุญลาภไปเป็นโปรดิวเซอร์
ครับสุดยอดเป็นไอ้ทั้งบริษัทเป็นส่งไปให้ไปเบิ่งดูแลว่าหน้าผมเป็นยังไงจังไดนะฮะไปดูแลเรื่อง
ครับไปดูแล ครับ
วันทุกเคลื่อนอย่างทุกเมื่อ costume บ่ casting บ่ casting
คอสตูมแล้วก็ไปเป็นผู้กำกับไปเบิ่งว่าหน้าตาเป็นยังไง ไปคุมนักร้อง
ให้สำราญบุหลาบส่งสำราญบุหลาบไปคุ้ม
บริษัทเฮานี่เฮ็ดทุกอย่างได้เอานักร้องมาฝึกทุกวิชาทุกอย่าง
ไป ดูแลเกี่ยวกับการแต่งตัวพี่เกษมนี่
ครับ
ใส่ชุดคู่
สักครู่
ครับถ่ายสิ่งลิปสิ่งในมิวสิกเพลงเก็บไถขึ้นลาน
ครับ
นะครับก็ถือว่าเพลงที่แจ้งเกิดในพี่เกษมคมสันก็คือเก็บไถขึ้นลานและก็มีเพลงที่สร้างชื่อเสียง ทั่วประเทศนะครับผู้ใดรู้จักเพลงนี้นะครับผม เพลงว่า
จดหมายซองกับพ่อแมนนะของพี่มนต์สิทธิ์จดหมายฉบับสุดท้ายจริงๆเราเชียร์เพลงจดหมายฉบับสุดท้ายก่อนได้
อ๋อครับ
เก็บไทยเกินล่างค่อยมาตาม
ครับ
นะครับก็ถือว่าได้รับความเมตตาจากนักเพลง
ครับผม
นะครับแล้วก็ได้รับความเมตตาจากในห้าง
ครับ
เรื่องเขาลืมไม่ได้เลย
แม่นครับ
แต่ว่าไอ้แฟนเพลงที่ชมการสัมภาษณ์อยู่ว่าผมกับน้องสำราญนี่ฮู้จักกันคือลุยมานำกันนะครับจริงๆเราฮู้ประวัติผมดีอยู่แล้วแต่ว่าเรามาถามเพื่อให้
ครับ
มีรักเพลงนะครับได้ฮู้ประวัติได้
แม่นครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
จริงๆหูกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามาถาม
ด้วยกันอยู่แล้ว
ครั้งแรกนะครับที่ถามกันจังซี่นะครับปกติสิคุยเรื่องอื่นกัน
แมนอยู่
มาถามเกี่ยวประวัติจริงๆหูกันอยู่แล้ว
กับผู้ที่ถามอะไรกันก่อน
ผมก็รู้ชีวิตของพี่เกษมพี่เกษมรู้ชีวิตผมนะครับกลับมา
ครับ ครับ
เป็นสื่อให้มีรักเพลงที่กำลังรับชม
สัมภาษณ์
ช่องนี้อยู่นะครับ
แมนครับ
เพลงที่แจ้งเกิดครับชุดแรกเลยนะครับผู้ใดสิบ่ฮู้จักเอ้าท่อนหนึ่งครับท่อนที่ฮิตที่สุดครับจดหมายฉบับสุดท้าย
นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย จะไม่ขอวุ่นวาย ตามสบาย เถิดนงพงา ไม่มีอะไร มอบให้ในวันวิวา ขอให้โชคดีเถิดนา ขอ อำลาเธอด้วย เสียงเพลงเอาปรบมือของกลาง
สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับเสียงบทตกเลยนะครับนี่แหละครับคือที่มาของนี่แหละเป็นฉบับสุดท้ายจะไม่ขอวุ่นวายโอ้ยตะกี้เปิดไป ทีวีช่องใดก็เห็นทุกช่องนะครับ
สมัยก่อนเขาเขียนจดหมายเนาะ
สมัยก่อน ครับแม่นครับ
ทุกมื้อนี้บ่แม่นแล้วทุกมื้อนี้ไลน์เนาะ <laughs> ทันสมัยขึ้นเรื่อยนะครับก็เป็นเพลงที่บ่งบอกถึงกาลเวลาเพลงลูกทุ่งนะครับยังไงก็สามารถกลับไปฟังทาง
แม่นครับ
YouTube นะ
แม่นครับ
ได้เลยพิมพ์จดหมายสุดท้ายก็สามารถ
ครับ แม่นครับ
ฟังเพลงได้
ครับเพลงจดหมายสุดท้ายนะครับมิวสิก
เดี๋ ยวขออนุญาต
ครับ
ขาบ่ค่อยสามารถคิดขออนุญาตนั่งสบาย
ครับ
ขออนุญาตนะครับบ่ค่อยสบาย นอกจากเป็นเส้นประสาทตีบแล้วก็เป็นเก้า
โอ้เก้า
นะ นี่นะครับ
บ่ทันฮอด10แค่เก้า
<laughs> ยังไงครับจะได้นั่งสบายนะขออนุญาตมีรับเป็นเพลงนะครับเด้อขาปวดนะครับ
ครับบ่เป็นหยังครับตามสบายนะเพราะว่ามาบ้านพี่เกษมแล้วเนาะที่ว่าเฮือนเจ้าของกันแล้วกันครับ <laughs> อ่ะนี่ครับคือเพลงที่สร้างชื่อให้พี่เกษมคมสันนะครับดังทั่วประเทศดังทั่วฟ้าเมืองไทยจดหมายฉบับสุดท้ายครับหลังจากชุดแรกครับสร้างประวัติศาสตร์ครับให้คุณคนรู้จักทั่วประเทศมาชุดที่สองครับอันนี้ชื่อชุดว่า
ครับครับ น้ำตาคนเลว
น้ำตาคนเลวครับ
นะครับเพลงนี้ก็ถือว่า ได้รับความเมตตานะเป็นอีกหนึ่งงานเพลงที่สร้างชื่อให้กับอ้าย
ครับ ครับ
น้ำตาคนเลวนะอัลบั้มชุดที่2
ครับน้ำตาคนเลวนะครับโอ้ยนี่ก็ดังคักดังแน่นะครับมิวสิกวิดีโอครับสุดยอดนะครับดีมากๆสมัยก่อนอัดเสียงแบบนี้พี่แบบบ่มีคือทุกมื้อได้เนาะ
เอาลองยาวไปเลยบ่มี
ลอง
edit ทุกมื้อนี้สิมีเทคโนโลยีแบบใหม่แบบว่าตัดต่อบางทีทุกมื้อนี้เอาตัดแต่เสียงหายใจก็ได้ แต่สมัยก่อนนี่ใส่ฝีมือได้นะลองรุ่นเก่า
แม่นครับ
ก็ลองยาวไปทีเดียวเลย
ครับ แม่น
นะ
นะครับทุกมื้อยังก็เจาะไปในเส้นตัวเนาะเส้นใดเส้นใดมา
edit ครับแมน
คำเดียวหางเสียงซื่อก็เฮ็ดได้ทุกมื้อเนาะ
ความทันสมัยความทันสมัย
ทันสมัยนะครับตะกี้โอ้มีแต่ฝีมือล้วนๆนะครับนักร้องล้วนๆนี่เลยครับร้องไปจนจบเดี๋ยวค่อยมาฟังกันวิเคราะห์กันใหม่นะครับ
ครับ ฝีมือล้วน แมนครับ
น้ำตาคนเลวครับชุดที่สองดังครับคือกันกับเพลงนี้ครับ
พอรู้ว่าเธอนั้นเจอคนใหม่ ฉันก็พลอยดีใจ ผ่านไปฉันยอมอดสู้ ที่แล้วมา ฉันผิดเต็มประตู ความดีที่เธอมีอยู่ ฉันเป็นผู้ทำลายเธอ ประมาณนี้
โอ้โห น้ำตาคนเลว โดยการแต่งของ
ของอาจารย์พระดี
พระอาจารย์
จันทราพร
ตอนนี้ก็บ่
เราขึ้นสวรรค์แล้ว
โอ้ครับผม
ผู้เฮ็ดดนตรีก็เรียบเรียกกับอาจารย์นุ่มผู้ไทยอันนี้ก็ไปสวรรค์คือกัน
โอ้ ครับ
นะครับครูบาอาจารย์ก็รู้ว่าก็เริ่มมีอายุกันก็ ต่างคนต่างจากไปตาม
ครับ
ธรรมชาติ
ครับผมนี่คือบทเพลงน้ำตาคนเลวนะครับที่ไปที่มา
น้ำตาคนเลว
หลังจากชุดสองครับชุดแรกกระดังชุดสองกระดังมาชุดที่สามครับชื่อเพลงว่าอย่างครับเพียบ
พี่ผิดอะไร
พี่ผิดอะไรพี่ผิดอะไรนะครับผมอ่ะเอาจักน้อยก็ได้ครับ
ครับ โธ่เอ๋ยคนดี เสียแรงที่พี่รักและเป็นห่วงเจ้าดังดวงใจ กลับไม่เห็นใจพี่ เป็นอย่างนี้ไปได้ เจ้าโกรธเคืองเรื่องอะไร พี่ยังไม่รู้ตัว
พี่ผิดอะไรนะครับชุดที่ 3นะครับจาก
พี่ผิดอะไร บ่ฮู้ ชุดที่สาม
สังกัดชัวร์ออดิโอคือกันครับโดย พี่เปิ้ล
พี่เปิ้ล
ไทยวัฒนานนท์
แล้ว ก็ ในห้างสุเทพ
อย่างสุเทพ
นะแล้วก็ทีมงานม้าแล้วก็พี่โตจรันตอนนั้นกับพี่โตก็ถือว่าเป็นหัวหน้าโปรดิวเซอร์
ครับ ครับแมนครับ
คัดงานเพลงดีๆมาก
ครับแมนครับ
ครับผม ไอ้จำได้ว่าเพลงนี้นะสมัยก่อนนะใส่ฟิล์มหนังใส่ฟิล์มภาพยนตร์ถ่าย MV นี่
โอ
พี่ผิดอะไรเนี่ย คือ้เป็นเพลงแรกเลย
นะครับ เพลงแรกที่ใช้
คือการ ทันสมัยมาก
ฟิล์มคือจังฟิล์ม
ฟิล์มหนัง
โอ้ถ่ายเป็นเพลงแรกเลย
เพลงแรกนะของวงการ
ครับ
ในการถ่าย MV นะปกติเขาที่ใส่ฟิล์มธรรมดาใส่นี่ธรรมดา
ครับผม
นะก็ถือว่าเป็นการพัฒนาการถ่ายกล้อง
ครับ
MV เพลงครับ
นี่คือชุดที่3พี่ผิดอะไร
ครับ
มาชุด4
ชุดสีเด็กได้รักก็พอ
ได้รักก็พอ
ชุดหาก็ ก้อนรูปจูบกระดาษ
ก่อนรูปจุดกระดาษชุดที่5
ชุดที่ห้า
นะครับโอ้นี่ก็
แล้วก็ชุดที่หก รอยยิ้มในหยาดเนี่ย
ครับรอยยิ้มในหยาดเนี่ยแฟนเพลงของคุณพี่เกษมคมสันก็ต้องฮู้จักทุกชุดทุกอัลบั้มอยู่แล้ว รอยยิ้มในหยาดเหงื่อครับ เพลงนี้ผมก็มักแห้งครับเป็นบทเพลงเกี่ยวกับ
ให้กำลังใจลูกๆ
จะลูก
ที่ว่าเฮ็ดความดีเพื่ออีพ่ออีแม่เพราะว่าพ่อแม่เฮานี่เลี้ยงเฮามาตั้งแต่น้อยแล้วบัดนี้เราก็เฒ่า
ครับ
พอลูกมีการมีงานก็กลับไปดูแล
ครับ
ก็บ่ให้พ่อแม่เฮ็ดงานอันนี้มาเฮ็ดงานแทนพ่อแม่ก็ถือว่าเป็นการกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่
ครับ
นะสัญลักษณ์ของคนดีครับ
ครับ
สองครั้งที่แม่ร้องไห้ ส่วนมากเพลงของอ้ายนี่สิเป็นเพลงที่ เขียนถึงพระคุณของคุณพ่อคุณแม่อย่างเก็บไถขึ้นล้านคือเกี่ยวกับ พระคุณของคุณแม่พระคุณของพ่อที่แรกมากก็คือเป็นเอกลักษณ์ของอ้าย
ครับ
เป็นที่ว่าเป็นโลโก้เลยชุดหนึ่งนี่ต้องมี
ครับ
เกี่ยวกับเพลงที่สร้างสรรค์ถือว่าเป็นงานเพลงสร้างสรรค์
สร้างสรรค์ ครับ
ครับ
เพลงเกี่ยวกับพ่อกับแม่
กับครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ
ครับ ครับผม
คือในชุดหนึ่งของอ้ายนี่จะต้องมีเอกลักษณ์เลยจะมีเพลงประมาณนี้
ครับ
ถือว่าเป็นเพลงอย่างนั้นเพลง เป็นขวัญเป็นกำลังใจคือว่าเป็นโลโก้
เป็นโลโก้นะครับเป็นสัญลักษณ์เป็นโลโก้สำหรับพี่เกษมคมสันตอนตะกี้สมัยตะกี้มันออกเป็นอัลบั้มนะครับ
เป็นโลโก้ของ แม่นครับ10 เพลง
10 เพลง 10 เพลงหรือ12 เพลงนะเนาะสมัยตะกี้นะครับ
แม่นครับ
นะมีม้วนเทปด้วยเนาะหน้า A
มวนเทพ
ก็หน้า A 6 5 เพลงหน้า B 6 5 เพลง
แล้วก็แถมสาว
แถมข้าวอีกนะครับ
มันจะเกิดทันมาหน่อยเลย ทุกมื้อนี้ก็เป็นนี้ไปแล้วแต่ว่าสามารถฟังได้
ได้ครับ
ทุกมื้อเขาบ่ค่อยฟังแล้วเทปอะเขามาฟังทาง YouTube เอา
แม่นครับ
มันทันสมัยขึ้นแต่ว่าเป็นเก็บสะสม
ครับนอกจากออกอัลบั้มเดี่ยวแล้วนะครับสำหรับพี่เกษมคมสันนะครับวันนี้มันมีชุดที่มาร่วมศิลปินของบริษัทชัวริโอหลายๆคนหลายๆท่านเนาะชื่อชุดว่า
แม่นครับ โอ้หลายชุดเด้
หลายชุด
ก็จะมีอย่าง ที่ว่าประสบความสำเร็จ
ครับ
ก็ ชัวร์ช่า
ชัวร์ช่าช่า
นี่สำราญก็อยู่นำกัน
<laughs> แม่นครับ
นะครับก็มีพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยน้องฝนน้องบุญตาไว้พี่ลำลุงมงทอก็ถือว่าเป็นงานเพลงม่วนๆแล้วก็เอาศิลปินในชัวเนี่ยมาร่วมกัน
ครับ
สร้างความพิเศษสร้าง กำลังใจให้ครับมีรักแฟนเพลงได้มาเบิ่งได้มาม่วนกันส่วนมากพวกเขาสิเป็นเพลงเศร้าๆเนาะ
ครับ
เขาจะเป็นเพลงเศร้าๆกัน แล้วก็มาเฮ็ดเป็นชุดพิเศษ
วันนี้มาออก
เต้นก็จะมีเพลงหวานก็มีรวมจะมาลากก็คือชุดพักร้อนชุดพักหนาวคือชุดพิเศษ
เป็น ครับ
โอ้หลายชุดหลายชุดครับ
ชัวร์ช่าช่านะครับโอ้หลายศิลปินหลายนักร้องเนาะก็สิเป็นรุ่นเก่าอยู่นำ
แมนครับ รุ่นใหม่
แล้วก็รุ่นใหม่ จนมีทั้งหมดตั้ง6ชุดแม่นบ่ครับ
ไม่
6 ชุด
10 กว่าพุ่น
10ไป
ก็มีรุ่นน้องมาอีกดิ
เอาชัวร์ช่า 10ชุด
คืออย่างพวกเขาเนี่ยอายเนี่ยอยู่ทุกชุด
โอ
อายอยู่ทุกชุดอายสำราญฮอดจักชุด
้ 2ชุดครับ2 ชุดครับ
2 ชุดนะโอ้ชุดนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จที่สุด
ครับ
แอบฝัน ชุดแรกเลย
แม่นครับ
ชุด1ชุด2
ถือว่าแฟนเพลงการต้อนรับหลายเนาะ
แม่นครับ
เป็นเพลง บางที่เพลงสามไม่เป็นเพลงเร็วจังหวะสามช่าช้าๆนะครับตอนนั้นเปลี่ยนลุคใหม่ของ
แมน
ร่วมศิลปินชัวริโอมาเป็นช่าช่า
ครับ
ก็ถือว่ามีรับเพลงตอบรับหลายตอนนั้นก็ถือว่าโอ้ได้รับความนิยมหลายเนาะ
ครับ
นะครับตอนนั้นแล้วก็มาออกอัลบั้มเรื่อยๆบ่ครับร่วมฮิตร่วมมิตร
เรื่อยๆ
ของชัวริโอนะครับมีใดนะครับ
เนี่ยก็ นี่เป็นโอเคลูกทุ่งนะชุดอะไรอย่างนั้นรวมจะมาแล้วชุดพระคุณแม่ไอ้อย่างคือว่าจะเป็น ช่วงปีนึงเนี่ยก็ เขาสิเอามาคอนเซปต์มาเอามาร่วมครับ
ครับ
หลากหลายครับหลากหลาย
หลากหลายนะครับ เอาวันนี้ครับหลังจากที่ เบิดสัญญากับบริษัทแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ
ออกมาหลายอัลบั้มหลายชุดหลายผลงานเพลงที่มีแฟนเพลงชื่นชอบและการต้อนรับพี่เกษมคมสันหมดสัญญากับบริษัทชูริโอก็มารับงานเองเนาะ
เป็นศิลปินอิสระ
ศิลปินอิสระ
ครับ
แล้วได้ไปเข้าค่ายได้บ่ครับ
ก่อนนั้นก็เขาอยู่บริษัทมาเดล่าอยู่ได้สัก2 ปี
ครับ
แล้วก็บ่ได้มีผลงานชุดเดียวก็ บ่เข้าบริษัทใดอีกเลยเพราะว่าเขาก็อายุหลายแล้วการงานอยากรับงานนี่มันต้องอิสระเขาจะไปคือว่าแบบไปอยู่ประจำเลยมันยากแหละ
ครับ ครับผม
เพราะว่าเขาก็มีหมู่พวกหลายเราก็ยาหลายเขาก็ไปสบายสบายอิสระเนี่ย ครับ
ครับก็คือรับงานรับการเอง
รับเองเลย
รับเองเลยนะครับ
ศิลปินอิสระนะฮะสามารถ
อิสระ มาหลายปีแล้วนะครับไม่มีสัญญากับบริษัทใดแล้วนะครับรับงานเองครับก็สิเป็นไก่ไก่
ติดต่อได้ หลายปีแล้ว
ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย
เว้ากันได้ เว้าได้
ต่างประเทศก็ได้
เว้ากันได้ต่อรองกันได้
ต่อรองคุยกันได้นะครับกับคุณพี่เกษมคมสันนะครับ ติดต่อมาได้พี่น้องเนาะตามเบอร์โทรศัพท์
087นะครับ091 4175 087 091 4175แล้วก็ Facebook
Facebook
พิมพ์คำว่าภาษาไทย
ครับ
นะเกษมคมสันนะครับแล้วก็ inbox เข้าไปแล้วก็คุยกันได้เลยครับ
นะครับก็สิเป็นติดต่อทั้งช่อง Facebook Messenger ส่วนตัวก็ไปทักทายได้ไปถามได้งานนั้นงานนี้มาร้องเพลงเป็นเกียรติหรือมาสร้างความบันเทิงให้แฟนเพลงแน่ คิดจังไดราคาเท่าใดก็สอบถามโทรมาได้นะครับ
ครับคันแม่นอายบ่ค่อยรับสายคันบ่ได้รับสายก็โทรเข้ามาทางช่องของสำราญบุญลาภ Channel ก็ได้นะครับเพราะว่า
ครับยินดีครับ
สำราญบุญลาภ Channel เนี่ยคือรับตลอดเวลา
รับได้ตลอดเวลานะครับสนใจศิลปิน
นะ ทั่วฟ้าเมืองไทย
ก็ ครับผม
ครับ
นะฮะ นี่คือคุณพี่เกษมคมสันนะครับตอนนี้ก็ยังรับใส่แฟนเพลงร้องเพลงได้อยู่นะครับแฟนเพลงว่ายังรับยังร้องอยู่ยังอยู่สนนบันเทิงบ่ยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่
บ่ได้หายไปใส่นะครับ
เพลงก็ออกมาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ออกเต็มชุดละก็ออกเป็นซิงเกิลทีละเพลงทีละเพลงก็ลงเพื่อว่าให้แฟนเพลงลืมสามารถติดตามได้นะครับทาง YouTube มีงานเพลงใหม่ครับ
ครับติดต่อติดตามเลยทางช่อง YouTube นะครับพิมพ์ชื่อเกษมคมสัน
ครับ
สิขึ้นวืดเลยพี่น้องหลายช่องหลายคนที่เอานำไปลงช่อง
แมน
YouTube นะครับ
ครับ
เกษมคมสันพิมพ์เข้าไปนะครับครับนี่คือ ชีวิตประวัติเข้าๆย่อๆบนถนนเส้นเทิงของพี่เกษมคมสันนะครับไปจังไหนมาจังไหนจังไหนมาเป็นศิลปินนักร้องลูกทุ่งชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยกันได้หูประวัติไปพอสังเกต จากช่องสำราญบุญลาภ Channel ให้พี่เกษมคมสันฝากผลงานฝากให้พี่น้องแฟนเพลงที่กำลังรับชมตอนนี้ครับ
ครับผมก่อนอื่นก็ ขอบคุณนะครับทางช่อง YouTube นะครับสำราญบุญลาภ Channel นะครับ ประวัติศิลปินชื่อดังมากมายนะครับที่มีเพลงอยากติดตามก็มาเบิ่งช่องนี้ได้นะครับสำหรับผมก็มีผลงานเพลงใหม่ๆอยู่ครับแต่ว่าบ่ได้ออกเต็มอัลบั้มแล้วก็เป็นซิงเกิลเรานะครับก็สามารถกดเข้าไปดูทาง YouTube ได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าเกษมคมสันนะครับก็ที่เห็นผลงานเพลงใหม่ๆของผมนะครับแล้วก็การรับงานนะครับก็ยังรับอยู่คือเก่านะครับยังไงก็ขอฝากนะครับให้มิตรรักแฟนเพลงเป็นกำลังใจให้ในเด้อครับเด้อยังร้องเพลงอยู่เพลงก็เป็นเพลงลูกทุ่งนะครับแท้ๆ100%นะฮะยังไงก็ฝากไว้แน่ครับผม
ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ EP 1ที่มาถามชีวิตประวัติของพี่เกษมคมสันนะครับกับมื้อนี้ขอบคุณพี่เกษมคมสันหลายๆสิมี EP 2อยู่คือ ไปบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านถิ่นกำเนิด
ถิ่นกำเนิด
<laughs> ถิ่นกำเนิดมันอยากให้มิตรรักแฟนเพลงไปเบิ่งอีแม่
แมน
ว่าหน้าตาเราลองสิแม่ก็เป็นหน้าตาดีบ่นะเดี๋ยวรอติดตามรอติดตามครับ
จังหวัดเกิดเมืองนอนว่าอยู่บ้าน ทำอาชีพประกอบหยัง
บ้านหยัง
อยู่บ้านอีหยังนะครับ รู้แต่ว่าอยู่อำเภอ
ลำปลายมาศ
ครับ จังหวัดบุรีรัมย์
หนุ่มบุรีรัมย์ หนุ่มบุรีรัมย์
หนุ่มบุรีรัมย์นะครับ เด็กหนุ่มจากบุรีรัมย์นะครับ บ้านเกิดเมืองนอน เอา มื้อนี้ผมสำราญบุญลาภ Channel ครับ ก็ขอบพระคุณพี่เกษม คมสันต์หลายๆ ที่เป็นเกียรติ
ครับ
ให้ช่องสำราญบุญลาภ และก็ให้เกียรติแก่ทีมงานของเฮา และก็ให้เกียรติเปิดบ้านเปิดซองได้มาเยี่ยมมายามการเป็นอยู่ปัจจุบันนำ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่เกษมเด้อ โด่งดังต่อไป
ครับ ขอบคุณครับ
สุขภาพแข็งแรง โด่งดัง
ขอบคุณครับ
เรื่อยๆ ขอบคุณครับ ต่อไปครับ
ตามสบายเถิดนงนา ไม่มีอะไร มอบให้ในวันวิวาห์ ขอให้โชคดีเถิดนา ขออำลาเธอด้วยเสียงเพลง